ได้แล้วครับต้มอึ่งครับ ตาแซ่บบ่พี่น้องว่า ว้าว ปรุงครับบัดนี้ ตัวไข่ไข่เนี่ย นี่ตัวนี้ก็ไข่นี่ตัวนี้ก็ไข่ครับ อืม อืม ตาแซ่บ ครับสวัสดีครับมาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับ มีแนวมาให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ นี่เอาเบิ่งในนี้ พี่น้องว่าหยังเอา อึ่งครับได้อึ่งมาครับ นี่ ฝนตกครับได้อึ่งมา อันนี้อึ่งลายครับ อึ่งเผาก็มีครับข้างในเดี๋ยวเทให้เบิ่งครับ อึ่งลายอึ่งด่างเนาะ ฝนตกแรงครับเมื่อคืน แต่ก็บ่ปานใดครับ เพราะว่าดินมันนั่น แห้งเนาะมันก็เลยบ่อุ้มน้ำปานใดครับ ว้าว อืม อันนี้อึ่งเผาอึ่งเผาแม่ไข่ ไข่เด้อครับ นี่อึ่งเผาแม่ไข่ โอ้แต่อึ่งแม่ไข่อึ่งยางก็มีครับโอ้เขียดเขียด เขียดงด สิต้มอึ่งสู่พี่น้องกินครับมื้อนี้ นี่ล่ะ ไปเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อนครับแล้วข้างหม้อเรียบร้อย เอามานอกน้ำเย็นครับหรือว่านอกน้ำแข็งเนาะ เรียบร้อยครับ พอดีตัวไข่ๆ อันนี้เป็นอึ่งอึ่งแห้งครับ อึ่งแห้งก็คือ อึ่งบ่ทันได้ลงน้ำนะครับอึ่งนำมันมันหัวแต่ออกมานี่เด้วัตถุดิบหลัก ต้มส้มใบมะขามอ่อนครับ มันออกมานำอั่นมันบ่ทันได้ลงห้วยนั่นแหม เพราะว่าน้ำในห้วยบ่หลาย อื้ออันนี้อึ่งบักลายครับ อึ่งอึ่งคางลายก็แซ่บเดะครับ อันนี้ตัวผู้ ได้แล้ว ต้มอึ่งครับ ใส่อึ่งลงไปครับ ต่อด้วยใบมะขามอ่อนครับ ใส่ลงไปเลย ส้มส้มครับ ระหว่างท่าอึ่งเปื่อยเนาะครับ อืม ตาแซ่บแท้ ผมก็สิมาชี้แจงบอกข่าวพี่น้องเนาะครับ สำหรับพี่น้องที่ติดตามช่องนี้อยู่ครับ ว่าในอนาคตครับก็สิมีคอนเทนต์ใหม่ใหม่หรือว่านักแสดงใหม่ใหม่ที่หลากหลายขึ้นครับ แล้วก็มีแตกต่างกันออกไปเนาะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจคือเก่าเด้อครับ นี่ละท่าคราวหนึ่งครับ ท่าอึ่งเปื่อยจักคราวครับ แล้วก็เอามาซั่วครับบัดนี้ แล้วก็มานั่งกินต้มอึ่งครับ ระหว่างนี้ก็มาเก็บผักแพรวท่าครับ ผักแพรวกำลังโป่งงามงามเลย ซั่วใส่อึ่ง พอดีงามงามครับ ได้แล้ว เริ่มสิเปื่อยแล้วครับ ใส่พริกลงไป ใส่ข่าตะไคร้ใบบักกูดลงไปครับ ใส่พริกลงไป อืม ใกล้เปื่อยแล้ว ต้มซั่วอึ่งครับ อึ่งไข่ นี่ นี่เด้อ สุกแล้วครับ อุ้ย ตาแซ่บแท้ เบิ่งแหน่ ได้แล้วครับ ต้มอึ่งครับ ตาแซ่บบ่พี่น้องว่า ว้าว ปรุงครับบัดนี้ ใส่ผักแพรวลงไปครับ อืม หอมผักแพรว ก็ตามด้วย ผงนัวครับ แล้วก็พริกผงคั่วเอง ใส่บ่ ใส่บ่หลายครับ มันสิเผ็ด แล้วก็ข้าวคั่วครับ คั่วลงไป ต่อด้วย อืม บีบบักนาวครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ซั่วอึ่งครับ ซั่วอึ่งแม่ไข่ อืม น้ำลายไหลครับ คนเฮ็ดก็น้ำลายไหล พี่น้องก็น้ำลายไหล อืม ตัวไข่ไข่เนี่ย อืม นี่ตัวนี้ก็ไข่ นี่ตัวนี้ก็ไข่ครับ อืม อืม ก็แซ่บ ชิมเบิ่งครับบัดนี้เป็นจั่งใดน้อ นัวดีบ่ อืม สุดยอดครับ มาเด้อครับวันนี้ ตัวเดียวก็อิ่มญ้อน มันตัวใหญ่ มันตัวอ้วน อืม ใช่ไหมแพนด้า
ต้มอึ่งแม่ไข่เด้อผู้ใดมักกินไข่อึ่ง
อืม ครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายหลายเด้อครับที่เบิ่งคลิปต้มอึ่งมื้อนี้ครับ ฝากไว้นำเลยครับ จั่งกะ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แซ่บแซ่บ ต้มอึ่งแซ่บครับ